รีวิวเดวิดเบคแฮมกองกลางตัวทำเกมที่มีหน้าตาเป็นอาวุธของเกาะอังกฤษ ด้วยบารมีนายเนมือทองที่เปิดแพ็คไหนก็ได้แต่ตัวดีๆ ขอให้ใครที่กดติดตามกดแชร์คลิปนี้ เปิดแพ็คภารกิจประจำวันได้ตัว107กันทุกคน ถึงแม้ความเก่งอาจจะไม่ได้ดีเหมือนหน้าตา แต่การกลับมาในร่างนี้ก็ถือว่าสุดแล้ว และนี่คือเดวิดเบคแฮมในร่างเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเขา ถึงแม้ว่า OVR ในร่างนี้จะโดดมาไกล แต่ก็ไม่ได้เก่งมากเท่าไหร่ในสายตาเน ด้วยการวิ่งเริ่มต้นที่ให้มาตั้ง 109 ที่คิดว่าจะเร็ว แต่พอเล่นเข้าจริง ๆ แล้วสับก็ไม่ออกตอกก็ไม่หาย และในเรื่องความพริ้วที่คิดว่าจะเป็นเอกลักษณ์ในร่างนี้ ก็จัดอยู่ในระดับกลางๆ ไม่ได้หวือหวาอะไร ส่วนการจบสกอร์ของเท้าขวานั้นก็ถือว่าใช้ได้ในระดับดีถึงดีมาก เท้าซ้ายก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่ แต่จะติดระยะไกลๆยิงไม่ค่อยจะเข้า ในเรื่องการตั้งรับก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งเลย ส่วนตัวแล้วพี่มองว่าเดวิดเบคแฮมร่างนี้จัดอยู่ในระดับกลางๆ ไม่ได้เก่งมากสักเท่าไหร่ หากใครที่คิดจะซื้อเอาไปอยู่ในทีมก็ลองดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจของตัวเองดูครับ ว่าจะไหวหรือเปล่า โดยรวมแล้วเดวิดเบคแฮมร่างกิจกรรม TOTY ตัวนี้ พี่มองว่าไม่เท่าไหร่ เต็ม10หาย 7 จบรีวิว